สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับน้องจำบอยรถบ้านอีกแล้วเช่นเคยนะคะ เจอน้องจำก็ต้องเจอรถสวยๆจากทางบอยรถบ้านค่ะ วันนี้ค่ะจำเอารถนะคะขวัญใจชาวเกษตรกรเลยนะคะ หรือถ้าใครนะคะหารถสายทำกินอยู่นะคะ วันนี้จะมี signature ที่ขายดิบขายดีของทางบอยรถบ้านมาให้ชมนะคะพลาดไม่ได้เลยนะคะ ขายดีตลอดทุกเทศกาลเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ TOYOTA VIGO CHAMPSMARTCAB นะคะเครื่องยนต์ 2.5 ตัว G ปี 2012 ค่ะลูกค้า ตัวนี้เอาไปเนี่ยจะบอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆ กับเงินที่จ่ายไปแน่นอนนะคะ น้องเป็นได้ทั้งรถทำกิน รถกระบะสายซิ่งนะคะสำหรับใครอยากได้ครบจบในคันเดียวจำแนะนำคันนี้เลยนะคะ ด้วยเครื่องยนต์ของเขา 2.5 ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ในส่วนของราคาของเขานะคะ ต้องแจ้งก่อนเลยนะว่าราคาเนี่ยย่อมเยามากๆเลยนะคะ เหมาะมากๆเลย ไม่ว่าจะดูไปซื้อสดหรือว่าจะไฟแนนซ์ค่ะ ก่อนที่จะไปชมราคานะคะฉันอยากให้ชมรถสวยๆก่อนนะคะคันนี้ค่ะไฟหน้าตัวนี้จะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ ลูกค้ากระจังหน้าโครเมียมสวยๆเลยนะคะ แชมป์บอกได้เลยว่าเป็นตัวที่ขายดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นสีที่มีครบทุกสีเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับสีนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสีนะคะ ที่ขายดีมากๆเลยนะคะ รอยสีเนี่ยคือสีเดิมเลยนะลูกค้ารับประกันได้เลยนะ ว่าตัวนี้ไม่มีเก็บสีนะคะ ในส่วนของความคุ้มค่าของตัวนี้นะคะ ลูกค้าจะได้ล้อแม็กสวยๆแบบนี้ไปเลยนะคะยางยังใช้ได้อีกยาวๆเลย ลูกค้าเอาไปเนี่ยก็คือพร้อมใช้งานเลยนะคะ ใครเนี่ยที่กำลังมองหารถนะคะ ที่อยากจะหาเลนผ่อนน้อยๆสบายๆนะคะจำแนะนำมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวจะอยู่ในโคมกระจกให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ด้านหลังค่ะลูกค้าด้วยความที่เป็นรถกระบะนะคะ ส่วนมากด้านหลังแม็กไลเนอร์เนี่ยอาจจะต้องมี ร่องรอยบ้างแต่คันนี้บอกได้เลยว่าใช้งานด้านหลังคือน้อยมากๆเลยนะคะลูกค้าแม็กไลเนอร์ยังคงสภาพเดิมอยู่เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ได้ไปเนี่ยบอกเลยว่าเดิมๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ในส่วนของด้านหลังค่ะ ด้วยความที่คันนี้เป็นตัว G ก็คือเป็นตัวท็อปของเขานะคะในส่วนของด้านหลังก็จะมีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้นะคะสำหรับคันนี้จะบอกได้เลยว่ารถสภาพสวยมากๆเลยนะคะ มองในกล้องเนี่ยลูกค้าอาจจะยังแบบว่าเฮ้ยเห็นไม่ชัดนะไฟหลังเห็นไหมลูกค้าสวยจริง ๆนะคะสำหรับคันนี้แชมป์เป็นโฉมที่ขายดีมากๆ แล้วก็ลูกค้าตามหากันเยอะมากๆ แล้วก็บอกได้เลยว่าออกง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับชาวเกษตรกรนะคะ หารถไว้บรรทุกผักนะคะ จะบอกเลยว่าคันนี้เหมาะมากๆค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com
ในส่วนของด้านในนะคะลูกค้า ด้านในค่ะ ในส่วนของแชมป์นะคะ ด้านในจะคุมโทนด้วยสีเบจนะคะ ลูกค้า คันนี้เป็นกระจกไฟฟ้าแล้วทั้งสองบานนะคะ ในส่วนของกระจกของเขาด้วยความที่เป็นตัว G ก็จะเป็นแบบปรับพับไฟฟ้าให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของคอนโซลกลางค่ะ ลูกค้า ด้านในนะ เริ่มจากพวงมาลัยก่อนเลยนะคะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ สามารถควบคุมในส่วนของเครื่องเสียงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ ในส่วนของคอนโซลกลาง AUX USB CD คันนี้รองรับมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แอร์เป็นแบบ manual นะคะ ในส่วนของคันนี้ค่ะ เป็นเกียร์ธรรมดาแบบ 5 speed นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะที่มองดูรถไว้ใช้งานจะบอกเลยว่าคันนี้น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ในส่วนของเบาะค่ะ ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังให้แล้วเรียบร้อยยังคงสภาพเดิมอยู่เลยนะคะ ผ่านการใช้งานมาถือว่าค่อนข้างที่จะดูแลรักษาได้ดีเลยนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวจำพาไปดูในส่วนของ signature ของคันนี้ก่อนดีกว่านะคะ ในส่วนห้องเครื่องค่ะเป็นไฮไลท์สำคัญในการดูรถเลยนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะดูรถตัวไหนปีใหม่หรือว่าเป็นรถปีเก่าให้ดูในส่วนห้องเครื่องก่อนเลยนะคะทางบอรบ้านนะคะ รับประกันให้เลยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อคัสซีคัดกอเลขไมล์แน่นอนนะคะ ให้ดูที่ฝากระโปรงก่อนเลยไม่มีรอยไขเลยทั้งสองด้านนะคะ แผ่นกันความร้อนก็สภาพตามการใช้งานเลยนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องค่ะ ลูกค้ารับประกันเลยว่าเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายแผ่นเพจยังคงสภาพเดิมอยู่เลยนะคะสำหรับห้องเครื่องก็จะประมาณนี้นะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากชมรถตัวจริงนะคะ สามารถเข้ามาชมได้เลยที่บรบ้านสาขาราชบุรีนะคะ น้องคันนี้จอดอยู่ที่สาขาราชบุรีนะบอกได้เลยว่ารถสวยจริงๆลูกค้าใครได้ไปเนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคากับเงินที่จ่ายไปแน่นอนนะคะ ในส่วนของราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ 429,000 บาท เท่านั้นค่ะลูกค้า 429,000 บาทเท่านั้นนะคะผ่อนน้อยๆสบายๆนะคะ เริ่มต้นผ่อนเพียงแค่ 7,000 บาท เท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ มองหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะจำขอแนะนำคันนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะจำต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ